สรุปข่าวเช้าของเรานะครับคุณผู้ชมครับไปดูกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ก่อนเลยครับเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไป 0.63% S&P 500 ปิดบวก 0.52% แล้วก็ NASDAQ ปิดบวก 0.47% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปเป็นวันที่ 3 แล้วในวันจันทร์ที่ผ่านมา ขณะที่ NASDAQ และ S&P 500 นั้นก็ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์และก็ทำสถิติรายไตรมาสที่ดีที่สุดในรอบกว่า 1 ปี โดยได้รับแรงหนุนจากความหวังเกี่ยวกับการทำข้อตกลงทางการค้า รวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ตลอดไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะครับดัชนีดาวโจนส์นั้นปรับตัวขึ้นทั้งสิ้น 4.98% ขณะที่ S&P 500 พุ่งขึ้น 10.57% แล้วก็ NASDAQ นี่สูงที่สุดเลยครับ 17.75% ข่าวสหรัฐทำข้อตกลงการค้ากับจีนและก็สหราชอาณาจักรนั้นทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นว่าสงครามการค้าโลกจะลดความรุนแรงลง โดยนักลงทุนต่างก็คาดหวังว่าจะมีการบรรลุข้อตกลงเพิ่มเติมก่อนการกำหนดเส้นตายทางการค้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ครับ ทั้งนี้ข้อตกลงการค้าระหว่างสหราชอาณาจักรและก็สหรัฐอเมริกาเริ่มที่จะมีผลบังคับใช้ในวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน ซึ่งครอบคลุมไปถึงการปรับลดภาษีรถยนต์ที่นำเข้าจากสหราชอาณาจักรจากระดับ 25% สู่ระดับ 10% ขณะเดียวกันนะครับสหรัฐและก็จีนนั้นก็ได้บรรลุข้อตกลงในการเร่งรัดการส่งออกแร่หายากจากจีนมายังสหรัฐก่อนจะถึงเส้นตายในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ครับ ทางด้านของแคนาดาก็ได้มีการประกาศยกเลิกการเรียกเก็บภาษีบริการดิจิทัลจากบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของสหรัฐเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อหวังผลักดันให้การเจรจาการค้ากับสหรัฐเดินหน้าต่อไปได้โดยก่อนหน้านี้นั้นนะครับแคนาดาเนี่ยมีกำหนดที่จะเริ่มเก็บภาษีดังกล่าวในวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยจะเรียกเก็บในอัตรา 3% จากรายได้ของบริษัทข้ามชาติสัญชาติอเมริกันได้แก่ Amazon Google และก็ Meta ที่ได้รับจากผู้ใช้งานในแคนาดาครับ อย่างไรก็ดีนะครับคุณสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังเตือนว่าประเทศต่างๆจะยังคงเผชิญกับการถูกเรียกเก็บภาษีศุลกากรในอัตราที่สูงขึ้นในวันที่ 9 กรกฎาคมแม้ว่าประเทศเหล่านี้กำลังพยายามจะเจรจา ขอโทษครับขอโทษครับ แม้ว่าประเทศเหล่านี้นั้นกำลังพยายามเจรจาต่อรอง ส่วนความเป็นไปได้ที่จะมีการขยายเวลาการผ่อนปรนมาตรการภาษีนั้น จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประธานาธิบดีทรัมป์ครับ ข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐในช่วงที่ผ่านมานะครับรวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่าประธานาธิบดีทรัมป์นั้นจะคัดเลือกผู้ที่มีแนวคิดผ่อนคลายนโยบายการเงิน มาดำรงตำแหน่งประธานเฟดแทนเจอโรม พาวเวลนั้นทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่ามีโอกาสมากขึ้นที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ครับทุกท่าน นอกจากนี้นะครับประเด็นสำคัญตัวสุดท้ายก็คือนักลงทุนนั้นยังจับตาเรื่องของการลงมติร่างกฎหมายการปรับลดภาษีและการใช้จ่ายขนาดใหญ่ของประธานาธิบดีทรัมป์ในวุฒิสภา โดยประธานาธิบดีทรัมป์นั้นต้องการให้ร่างกฎหมายนี้ผ่านความเห็นชอบจากสภาคองเกรสก่อนวันหยุดในวันที่ 4 กรกฎาคมเนื่องจากเป็นวันชาติสหรัฐครับ แม้นักวิเคราะห์เตือนว่าการปรับลดอัตราภาษีครั้งใหม่จะทำให้รัฐบาลนั้นมีภาระหนี้เพิ่มขึ้นอีก 3.3 ล้านล้านดอลลาร์ จากปัจจุบันที่อยู่ที่ระดับ 36.2 ล้านล้านดอลลาร์แล้วก็ตามครับทุกท่าน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราต้องติดตามนะครับ เพราะว่ามันจะกระทบกับเศรษฐกิจของอเมริกาในระยะยาวครับแหมวันนี้ข่าวในตลาดหุ้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะเนี่ย ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับ สัญญาณบัตรดิบเวสเท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปในวันจันทร์นะครับ หลังจากความเสี่ยงด้านอุปทานในตะวันออกกลางลดน้อยลง นอกจากนี้ราคาน้ำมันนั้นยังถูกกดดันจากความเป็นไปได้ที่กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน หรือว่าชาติพันธมิตรอย่าง OPEC Plus นะครับจะทำการเพิ่มการผลิตน้ำมันในเดือนสิงหาคม เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบ Brent และก็ WTI นะครับปรับตัวลงรายสัปดาห์มากที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่เมื่อพิจารณาตลอดเดือนมิถุนายนแล้ว ราคาน้ำมันดิบ Brent และก็ WTI ต่างก็พากันปรับตัวขึ้นราว 6-7% ตามลำดับ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นต่อเนื่องกันในเดือนที่ 2 นะครับ ราคาน้ำมันปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปนะครับ เพราะว่ามีข่าวเกี่ยวกับตลาดคลายความกังวล สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางครับทุกท่าน แล้วก็ยังมีเรื่องของการที่ว่ากลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยเขาจะเพิ่มการผลิตน้ำมันนะครับนักลงทุนยังมีในส่วนของรายงานจากสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานจากรัฐบาลสหรัฐด้วยนะครับ ระบุว่าการผลิตน้ำมันดิบของสหรัฐนั้นทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 13.47 ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนเมษายนครับ เพิ่มขึ้นจากระดับ 13.45 ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนมีนาคม นี่คือสิ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันนะครับยังคงทรงตัวอยู่ณบริเวณที่เดิมแถวนี้ครับนี่เลยตั้งแต่ลงมาในสัปดาห์ที่แล้วเขาก็ไม่ไปไหนเลยนะครับก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อด้วยครับส่วนราคาทองคำนะครับปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปเล็กๆสั้นๆครับไม่ได้มีข่าวสงครามหรืออะไรนะแต่เป็นการปรับตัวอ่อนค่าอย่างรุนแรงของดัชนี Dollar Index ครับและในช่วงเช้าวันนี้ดอลลาร์เองก็ยังคงไหลอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้เราได้มีการวัด cycle ของตัวดอลลาร์ไปนะครับนักลงทุนครับจากยอดตรงนี้ลงมาสู่แนวในการปรับฐานตรงนี้นะครับนับเป็น cycle ที่1 cycle ที่2ของตัวดอลลาร์จบอยู่ที่บริเวณตรงนี้และ cycle ที่3ของเขานั้นเหลือพื้นที่ในการลงอยู่นะครับแต่ว่าก็ใกล้และใกล้จะเข้าสู่โซนสุดท้ายก่อนจะลุ้นในการ rebound ตรงนี้ซึ่งมันจะมาสอดคล้องกับราคาทองคำแถวๆบริเวณตรงนี้พอดีครับที่เราคุยกันเอาไว้เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าถ้าดอลลาร์ยังอ่อนไม่หยุดในราคาทองน่าจะขึ้นได้เรื่อยๆนะตอนนี้ออเดอร์ผมที่เข้ากับนักทุนไปเมื่อคืนนี้ติดลบอยู่นะครับแต่ว่าตามแผนที่แจ้งเอาไว้คือจะไม่มีการเข้าเพิ่มถ้ายังไม่ถึงโซนด้านบนซึ่งตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วก็น่าจะเข้าออเดอร์ที่2เพิ่มเติมเดี๋ยวรอตอนสรุปทองคำก่อนเดี๋ยวผมค่อยกดออเดอร์เพิ่มนะครับ เดี๋ยวดูข่าวเพิ่มเติมนิดนึงจากตัวหลักของเรานะครับว่ามีอะไรรายงานมาเมื่อเช้านี้ผมนั่งทำสรุปอยู่ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าช่วงเช้าครับเพราะว่าเงินเยนแข็งค่ารายงานของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เป็นรายงานสรุปสภาวะเศรษฐกิจนะพบว่าออกมาค่อนข้างดีครับทำให้เงินเยนแข็งเลยกดดันดอลลาร์แล้วพอดอลลาร์อ่อนค่าลงเนี่ยก็หนุนทำให้ราคาทองคำนั้นปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับ ข่าวที่2ครับความเห็นจาก Commerce Bank นะครับดอลลาร์เนี่ยจะแข็งจะอ่อนนั้นขึ้นอยู่กับเจตนาของเฟดเลยถ้าเกิดว่าเฟดลดดอกเบี้ยเพราะว่าเงินเฟ้อไม่รุนแรงดอลลาร์อาจจะมีการ rebound กลับตัวขึ้นได้ในระยะสั้น แต่ถ้าตลาดมองว่าเฟดลดดอกเบี้ยเพราะว่าเฟดนั้นยอมรับต่อแรงกดดันทางด้านการเมืองหลังจากที่โดนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ <laughs> ด่าทอต่อเนื่องตลอดทุกวันเลยตัวนี้จะทำให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าแรงได้แต่ข่าวตัวนี้นั้นต้องบอกไว้ก่อนว่ายังไม่ได้มีผลที่ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าในตอนนี้นะครับมันเป็นเพียงแค่การประเมินสถานการณ์จากกลุ่มนักวิเคราะห์สถาบันแค่นั้นเอง คาดการณ์จาก Goldman Sachs นะครับ Goldman Sachs มองว่าเฟดนั้นจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นในเดือนกันยายนครับทุกท่านจากเดิมเนี่ยที่เคยมองว่าน่าจะต้องรอเดือนธันวาคมแหละผลกระทบนะครับจากในเรื่องของตัวภาษีนำเข้านั้นอ่อนกว่าที่คาดเอาไว้อันนี้คือเหตุผลหลักนะแนวโน้มเงินเฟ้อนะครับไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นตามที่เฟดกังวลก็คือมีแนวโน้มยังลดลงอยู่ตลาดแรงงานนั้นเริ่มที่จะอ่อนแอลงครับคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย3ครั้งโอ้3เลยเหรอ ในเดือนกันยายนตุลาคมแล้วก็ธันวาคมนะเหลือดอกเบี้ยเป้าหมายจะอยู่ที่ประมาณ 3-3.25% ครับแต่ก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 3.75% ครับ แต่ถือว่าเป็นการมองเยอะกว่าที่หลายๆสำนักเลยนะบางสำนักเนี่ยเขามองลดดอกเบี้ยแค่ 1-2 ครั้งเองโกลแมนซักนี่ให้ 3 รอบเลยนะครับปัจจัยตัวนี้ก็เป็นปัจจัยหนุนตัวตลาดหุ้นเช่นเดียวกันนะและก็เป็นปัจจัยกดดันดอลลาร์ด้วยครับ ทีนี้ต่อมาสักนิดหนึ่งประธานาธิบดีทรัมป์โจมตีเฟดและก็ขู่ที่จะขึ้นภาษีญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นี่ออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วข่าวที่ว่าจะขึ้นภาษีของญี่ปุ่น เกี่ยวกับรถยนต์นำเข้าและก็มีการกล่าวนะครับต่อว่าไปยังคุณลุงพาวเวลของเราเหมือนเดิมว่า too late นะครับมาสายเกินไปแล้วพาวเวลคุณควรที่จะละอายบ้างนะที่ยังไม่ยอมลดดอกเบี้ยโอ้โดนทุกวันเลยนะและก็โดนแบบผู้นำของประเทศบ่นทุกวันด้วยเอาจริงนักทุนกดดันไหมผมว่า ถ้าเป็นเรานะก็น่าจะกดดันอยู่นะครับถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ ส่วนผลกระทบนะฮะก็ตามนั่นเลยครับตลาดกังวลต่อความเป็นอิสระของเฟด ส่วนข่าวที่5 Morgan Stanley คาดว่าน้ำมันจะร่วงลงเหลือ60เหรียญในต้นปีหน้า เนื่องจากความตึงเครียดตะวันออกกลางผ่อนคลายอันนี้เป็นปัจจัยลบที่เป็นอยู่นะครับการผลิตนอกกลุ่ม OPEC ก็คือประเทศอะไรก็ได้ครับที่ไม่ได้อยู่ใน OPEC และ OPEC Plus นั้นจะเพิ่มขึ้นอีก ส่วนปี 2026 นั้นคาดว่าน้ำมันเนี่ยนะฮะจะล้นตลาดด้วยจากการที่หลายๆประเทศ พยายามจะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันครับนี่คือสิ่งที่จะเป็นปัจจัยลบให้แก่ราคาน้ำมันดิบถามว่าเป็นผลทำให้น้ำมันดิบในวันนี้เลยเนี่ยย่อตัวไหมไม่มีผลครับการคอมเมนต์ใดๆก็ตามแต่ของสถาบันการเงินจะไม่ได้มีผลกระทบต่อตลาดนะครับ ส่วนตารางสรุป ตัวนี้สรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วถ้านักลงทุนอยากจะได้เหมือนเดิมนะครับผมนักลงทุนก็สามารถที่จะเข้าไฟล์ตัวนี้ไปกดรับได้เลยอยู่ในเมนูสรุปข่าวสารวันนี้ผมโพสต์ให้แล้วนะครับพอดีตื่นไวหน่อยก็เลยได้โพสต์เอาไว้แคปหน้าจอไว้นะครับคุณผู้ชมครับ LINE @ครูเปา123ครับผมแล้วทีนี้ก็ถึงคราวที่เราจะต้องมาสรุปทองคำกันแล้วครับทุกท่าน